โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคลิปแรกมาฝากกันเหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลาตี 2:45 ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเซาแธมป์ตันอันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอกับฮัลล์ซิตี้อันดับ 8 เซาแธมป์ตัน 67 แต้มจากการชนะ 20 เสมอ 7 แพ้ 5 นะครับเกมล่าสุดบุกชนะเวสต์บรอมวิชมา 2-0 ครับแกนหลักก็สจวตอาร์มสตรองอดัมอาร์มสตรองไรอันเฟรเซอร์กองหน้าเป็นเซดูมาร่าในขณะที่ฮัลล์เนี่ย51 แต้มจากการชนะ 15 เสมอ 6 แพ้ 11 เกมล่าสุดเนี่ยบุกชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มา 2-1 นะครับมีโอตานตูฟานคุมตรงกลางนะครับแนวรุกฟาบิโอคาวาโยกองหน้าเป็นบิลลี่ชาร์ปครับนัดแรกเจอกันเซาท์แฮมป์ตันบุกชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเซาท์แฮมป์ตันเป็นต่อแน่นะครับฟอร์มดีทั้งคู่นะครับมีลุ้นเพลย์ออฟสำหรับฮัลล์ส่วนเซาท์แฮมป์ตันลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติด้วยการเป็นรองแชมป์เลยครับดูแล้วนักบุญดีกว่าครับเล่นในเซนต์แมรี่จะเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเชียร์เซาท์แฮมป์ตันนะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันอิปสวิชทาวน์อันดับ 4 จะเปิดบ้านเจอกับรอตเธอร์แฮมทีมบ๊วยครับอิปสวิช 66 แต้มจากการชนะ 19 เสมอ 9 แพ้ไป 4 เกมล่าสุด บุกชนะสวอนซีมา 2-1 นะครับ 3 แนวรุกเป็นคอนเนอร์แชปลิน นาธานบรอดเฮดกองหน้าเป็นคีฟเฟอร์มัวกองหน้าตัวเก่งเจอกับรอตเธอร์แฮมจมบ๊วยมี 19 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 10 แพ้ถึง 19 นะครับ เกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับวัตฟอร์ดมา 0-1 ครับโอลิเวอร์เรดบอลคู่หน้าเป็นแชมป์นอมเบเล่นกับชาลีไว้ครับนัดแรกเสมอมา 2-2 ที่บ้านรอตเทอร์แฮมคู่นี้ก่อนเกมเขามองอิปสวิชเป็นต่อแน่นะครับสถานการณ์อิปสวิชเนี่ยลุ้นได้ไปถึงรองแชมป์เลยนะครับในขณะที่รอตเทอร์แฮมน่าจะตกไปลีกวันครับดูแล้วไม่ต้องคิดเยอะอิปสวิชจะชนะขาดถึง 2 ประตูแน่ครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 3ตรงนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก PSV ไอโฮเฟนจากฮอลแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันนะครับ PSV เนี่ยผ่านเข้ามาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม B ผลงานชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 ล่าสุดเปิดบ้านชนะเฮราเคิลในลีกมา 2-0 นำจากฝูงลีกฮอลแลนด์อย่างเหนียวแน่นนะครับแกนหลักก็โจอี้เวียแมนแนวรุกเออร์วิงโลซาโนโยฮันบากาโยโกกองหน้าเป็นลุกเดยองนะครับเจอกับดอร์ทมุนด์ผ่านเข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่ม F ผลงานชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอว่าบวก 1-1 ในบุนเดสลีการั้งอันดับ 4 ในลีกตอนนี้นะครับสภาพทีมเนี่ยคาริม อเดเยมี่กับเซบาสเตียนอัลแลยังเจ็บลงไม่ได้ครับตรงกลางก็เอมเรชานมาเซลซาบิเซอร์แนวรุกก็มาโกร้อยเจดอนซานโชกองหน้าก็เป็นนิคลาสฟูคลุกนะครับเจอกันมาหนล่าสุดถ้วยนี้ต้องย้อนไปปี 2002 ในรอบแบ่งกลุ่มเสมอ 1-1 บ้านดอร์ทมุนด์นะครับแต่ว่าเกมเยือนดอร์ทมุนด์บุกชนะ 3-1 คู่นี้ตามหน้าเสือเขามอง PSV เป็นต่อเล็กน้อยกับการเล่นในบ้านนะครับเพียงแต่ว่าเกรดบอลสูสีจริงๆนะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์ช่วงหลังฟอร์มดีมากนะครับไม่แพ้มา 10 นัดติดต่อกันในทุกรายการเกมแบบนี้พี่เจตมองว่ามีโอกาสออกเสมอสูงมากครับซื้อ 2 มุมเชียร์ดอร์ทมุนด์จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป 3 คู่ในคลิปแรกนะครับชอบไปที่เซาท์แฮมป์ตันอิปสวิชทาวน์และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย